สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุบิสาราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะเราจะมาพูดกันในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งรัฐบาลค่ะก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เร่งพัฒนาแพลตฟอร์ม DE-fence Platform นะคะ นั่นก็คือแพลตฟอร์มกันลวง จะช่วยคัดกรองสายเรียกเข้ารวมถึง SMS ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง ดี อี ค่ะ ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์มิจฉาชีพ รวมถึงอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะคะ ซึ่งก็มีการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยกระทรวงดี อี ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคม เร่งรัดการป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผ่านโครงการ DE-fence Platform หรือว่าแพลตฟอร์มกันลวง เพื่อป้องกันการโทรหลอกลวงนะคะ แล้วก็ SMS หลอกลวง จะช่วยคัดกรองสายเรียกเข้า แล้วก็ข้อความ SMS รวมถึงยืนยันเบอร์จากหน่วยงานสำคัญค่ะ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ หรือว่าสดช.ก็จะเร่งพัฒนาให้พร้อมใช้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้การโทรแล้วก็การส่ง SMS หลอกลวงประชาชน ควบคู่กับมาตรการลงทะเบียนผู้ให้บริการส่ง SMS ใหม่ทั้งระบบโดยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งต้องมีการลงทะเบียนทุกๆปีเนี่ย เพื่อให้สามารถระบุว่าผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ส่ง SMS คือใคร รวมทั้งการลงทะเบียนการส่ง SMS แนบลิงก์ด้วยค่ะ จะต้องระบุรายละเอียดของข้อความแล้วก็ลิงก์ เพื่อให้ผู้บริการเครือข่ายตรวจสอบลิงก์ก่อนที่จะส่ง SMS ไปยังผู้ใช้บริการค่ะ โดย DE-fence Platform นะคะ สามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลระหว่างผู้ประกอบการโทรคมนาคม เพื่อให้ได้ข้อมูลเลขหมายที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด รวมถึงเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของตำรวจ สำนักงานปปง ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง และกระทรวง ดี อี เพื่อใช้ในการเตือนให้ประชาชนได้ทราบข้อมูลของผู้โทร ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่รวมถึงความเสี่ยงของเบอร์โทรเนี่ยอยู่ในระดับไหนก่อนที่เราจะรับสายหรือว่าอ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส รวมถึงสามารถตรวจหาความผิดปกติของลิงก์ที่แนบมากับ เอส เอ็ม เอส ได้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีระบบแจ้งความออนไลน์แล้วก็แจ้งอายัดบัญชีคนร้ายผ่าน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง พร้อมระบบการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานเพื่อส่งข้อมูลให้กับตำรวจอีกด้วยค่ะ โดย DE-fence platform นะคะจะใช้หลักในการแบ่งสายโทรเข้ารวมถึง เอส เอ็ม เอส ที่ได้รับแบ่งเป็น สาม กลุ่มสีด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือ Blacklist ซึ่งเป็นสีดำหมายถึงหมายเลขการติดต่อจากคนร้ายที่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วและแนะนำให้ผู้ใช้บริการนะคะเลือกบล็อกหรือว่าปิดกั้นแบบอัตโนมัติค่ะ กลุ่มต่อมานะคะก็คือ Grey List หรือว่าสีเทาเป็นการติดต่อจากหมายเลขที่ต้องสงสัยซึ่งติดต่อจากต่างประเทศหรือติดต่อจากอินเทอร์เน็ตโดยระบบนะคะจะแจ้งเตือนให้ผู้ใช้บริการได้รู้ถึงระดับความเสี่ยงของสายโทรเข้าหรือว่า เอส เอ็ม เอส ดังกล่าวค่ะและกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือ White List หรือว่าสีขาวเป็นหมายเลขที่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเป็นหมายเลขของหน่วยงานรัฐหรือหมายเลขหน่วยงานที่ลงทะเบียนถูกต้องรวมถึงเป็นหมายเลขที่ผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มยืนยันว่าเป็นหมายเลขที่ต้องการรับสายหรือว่ายินยอมรับข้อความค่ะและสำหรับการพัฒนา DE-fence platform นะคะระยะแรกก็จะเน้นที่เบอร์โทรแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก่อนโดยเฉพาะ White List ที่เป็นของหน่วยงานรัฐซึ่งกลุ่มนี้นะคะคนร้ายก็จะชอบใช้ค่ะและในระยะต่อไปนะคะก็จะขยาย White List ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งขยายการป้องกันและแจ้งเตือนสำหรับการติดต่อทางโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการกวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้เห็นผลค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้มุสบิสราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ